สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Terraria หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง ในวันนี้ผมมาพูดถึงอาวุธแส้ฟาดอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ได้เพิ่มขึ้นมาใน patch หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง นั่นเอง มันเป็นสิ่งที่คั่นกลางระหว่างของ Hard Mode กับของ Pre Hard Mode นะครับ และมันก็เป็นของที่ดีมากๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะได้ของที่ดีกว่าในช่วง Hard Mode นั่นเอง นั่นก็คือไอเทมที่มีชื่อว่า Spinal Tap หรือว่าแส้ฟาดแบบกระดูกนั่นเองครับ นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย เอาละครับ มันจะเป็นยังไง มันจะทำอะไรได้บ้าง แล้วมันดีกว่า Snapthorn ยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ก่อนที่ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับแส้ใหม่ล่าสุดนี้ ผมเคยได้ทำข้อมูลเกี่ยวกับแส้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยได้ดูคลิป ก็สามารถกดได้ที่ปุ่ม ไอ ขวาบนได้เลยนะครับ หรือว่ากดที่ description ใต้คลิปวิดีโอก็ได้เช่นเดียวกัน สำหรับแส้ Spiral Tap หรือว่าแส้กระดูกนี้ จะเป็นไอเทมที่เราสามารถ craft ได้หลังจากที่เราทำการฆ่าบอส Skeletron เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นแส้ที่คั่นระหว่างกลาง Snapthorn และก็ Firecracker นั่นเอง ถ้าพูดสั้นๆก็คือมันเป็นแส้ชิ้นสุดท้ายก่อนที่เราจะไปในโหมด Hard นั่นเองครับ โดยเราสามารถ craft แส้นี้ได้ โดยใช้กระดูก เก้าสิบ อัน แล้วก็ cobweb หรือว่าใยแมงมุมทั้งหมด ห้าสิบห้า อัน โดยเราสามารถ craft ได้ที่ Workbench ธรรมดาได้เลยนะครับ และเพียงเท่านี้เราก็จะได้แส้ฟาดกระดูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาละครับ เมื่อเราได้แส้ฟาดอันนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่าว่ามันดีอย่างไรนะครับ สำหรับ Spinal Tap นี้มีความสามารถถึง สอง อย่างด้วยกัน แบบแรกคือ Tag Damage ครับ ซึ่ง Tag Damage นี้มันจะทำให้ minion ของเรามีพลังโจมตีที่สูงขึ้น และยิ่งแส้นี้มีพลัง Tag Damage ถึง เจ็ด ก็เลยทำให้มันเป็นแส้ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ และข้อที่สอง แส้นี้จะทำหน้าที่ได้ดีกว่าแส้อื่นๆ ในกรณีที่มีศัตรูหลายๆตัวด้วยกันครับ ถ้ายกตัวอย่างนะครับ เราจะสังเกตว่าแส้นี้ damage แส้จะลดลงไปอย่างมาก เมื่อโจมตีศัตรูผ่านตัวที่สามเป็นต้นไป เรียกได้ว่าบางทีลดเป็นหลักร้อยเลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้แส้ Spinel Tap ก็จะสังเกตว่าแส้นี้จะมี damage ที่ลดลงไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่ เพียงลดลงไปถึงหลักเก้าหลักสิบเท่านั้นเองนะครับ เผื่อใครรู้สึกขัดใจว่าผมเอาแส้อะไรมาไม่รู้มาเปรียบเทียบนะครับ ผมเลยเอาแส้ Snapthorn มาเปรียบเทียบให้เห็นกันเลยแบบชัดๆนะครับ จะสังเกตว่า damage จะลดลงไปอย่างชัดเจนมากๆ จาก สี่สิบ มาเป็น ยี่สิบ เลยนะครับ และนั่นก็เป็นเหตุเพราะแส้นี้มี Damage Reduce ที่น้อยกว่าอันอื่นๆนะครับ อย่างแส้ Snapthorn ที่ผมตีอยู่ในตอนนี้ มันมี Damage Reduce ถึง สี่สิบ ด้วยกัน นั่นหมายความว่าถ้าผมตีหนึ่งครั้ง ถ้าแส้นี้ไปโจมตีศัตรูตัวที่สองเมื่อไหร่ Damage จะลดลงไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แต่แส้ Spinal Tap มันจะมี Damage Reduce อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าพลังโจมตีของแส้ผมมีอยู่ที่ หนึ่ง ร้อย ถ้าแส้นี้ไปโดนศัตรูตัวที่ สอง มันก็จะลดลงเหลือเพียงแค่ แปดสิบห้า เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งแส้ที่มี Damage Reduce น้อยขนาดนี้ มันมีค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแส้ท้ายเกมทั้งนั้นเลย ถ้าถามผมว่าแส้นี้จะใช้ได้ไปถึงตอนไหน ผมคิดว่าเราสามารถใช้แส้นี้ไปได้จนถึง Pumpkin Moon เลยนะครับ เพราะถึงแม้ว่าแส้นี้จะไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่ด้วย Damage Reduce ของมันที่ค่อนข้างเยอะ บวกพลัง Tax Damage ที่สูงเอาเรื่องเลยนะครับ มันเลยทำให้แส้อื่นๆ ที่ไม่ได้มีความสามารถแบบนี้ อย่างแส้พวก Firecracker และก็ Cool Whip มีความสามารถที่น้อยลงไปอย่างทันทีเลยนะ และถึงแม้ว่าพอเราใช้ไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มรู้สึกว่าเราใช้แส้นี้ตีศัตรูไม่ค่อยเข้าแล้ว แต่ค่าต่างๆ มันจะไปช่วยให้ minion ที่เราเปลี่ยนใหม่ตลอดเวลา มีพลังโจมตีที่ดีขึ้นนั่นเองครับ และอย่างสุดท้ายแส้นี้จะสามารถอัปเกรดได้ สาม รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกคือรูปแบบ sluggish นะครับ อันนี้จะทำให้แส้ของเรามีความยาวที่สูงมากๆ แต่ก็ต้องแลกด้วยความช้าที่เอาจริง ๆ แล้วก็ไม่ค่อยช้าสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ยังพอเห็นผลอยู่บ้างนะ อย่างต่อมาคือ bulky ซึ่งจะผสมกันระหว่างความแรงและความยาวของแส้นั่นเอง และอย่างสุดท้ายครับ Legendary อันนี้จะเน้นไปที่ความแรงเข้าว่านั่นเอง ซึ่งพอผมมาทำการพิสูจน์แล้วเนี่ย ก็รู้สึกได้เลยนะครับว่ามันไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่ ผมก็เลยอยากจะแนะนำนะครับว่าให้ใช้แบบ Legendary ไปเลย เพื่อความเหมาะสมที่สุดทางด้านความแรงและความยาวของแส้นั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ความจริงแล้วผมเคยทำข้อมูลของวิปทั้งหมดไปแล้วแหละ ความจริงก่อนหน้านี้ผมน่าจะพูดถึงไปแล้วด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ตรงปุ่มไอขวาบนได้เลยนะครับ ทำไม Harpy มันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย และในวันพรุ่งนี้ผมจะเอาคอนเทนต์ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง มานำเสนอ เป็นคลิปอะไรเนี่ย ก็ลองติดตามกันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะ ถ้าใครกดติดตามแล้วเช็คด้วยนะครับว่ากดกระดิ่งหรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆ ถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆ เป็นคนแรกๆเลยนะครับ และเหมือนเดิมครับ ผมจะเอาแส้ฟาดนี้ไปสู้กับบอส สาม ตัวด้วยกัน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบอสในช่วง pre hard mode นะครับ นั่นคือ Eye of Cthulhu War of Flesh แล้วก็ The Twin นะครับ เอาละครับ ไปแล้วครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกำจัดนกก่อนนะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ อะไรกันเยอะแยะเนี่ย ไป เอาไป เอาไป เอาไปเดี๋ยวนี้เลยนะ โป๊ะอีกละ จะโป๊ะตลอดอะไรเนี่ย ชิบห